ครับวันนี้ก็จะพามาดูจักรยานไฟฟ้าทำเองนะครับ จักรยานไฟฟ้าทำเอง ครับผมก็จะประมาณนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะพา ขี่ให้ดูครับว่าความเร็วจะได้ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ จะเป็นมอเตอร์สามร้อยห้าสิบวัตต์ครับ แปลงใส่ตรงนี้ ครับผม แล้วในกล่องนี้จะมี กล่องควบคุมกับแบตอยู่ข้างในครับนี่ก็มีที่ชาร์จนะครับ ยี่สิบสี่โวลต์นะครับแบตก้อนละยี่สิบแอมป์ยี่สิบสี่โวลต์นะครับผมแบตสองก้อน ครับ เดี๋ยวผมจะพาขี่ดูแล้วครับ ไปกันเลย ก็จะมีสวิตช์กุญแจอยู่ตรงนี้ นะครับ อ่า อันนี้ไม่ได้ปั่นนะครับ เร็วอยู่นะครับพอได้อยู่ ประมาณสามสิบ ยี่สิบห้าสามสิบได้นะครับ เดี๋ยวเข้าโค้งเข้าโค้งก่อน โอ้ขับมือเดียว โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา จี พี เอส ลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า ความเร็วได้ประมาณเท่าไหร่ โอ้โห นี่เลย ครับ ก็ฝากกดไลค์ติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตลงอีกนะครับ เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์หน้าอีกครับจะเป็นสกูตเตอร์ใส่มอเตอร์ครับ สกูตเตอร์ใส่มอเตอร์แล้วก็จะเป็นสกูตเตอร์ที่ผมทำเองจาก สามร้อยห้าสิบวัตต์จะเปลี่ยนเป็น สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับล้อหลังเดี๋ยวรอดูรับชมกันได้เลยครับ ครับผมยังไงก็ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ ผิดพลาดไปการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ